สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Cabal M คราวนี้ก็จะมาทำการผ่าน quest level ร้อย ชื่อ Eite's Great Plan ก็อาจจะมีหลายคนที่ติด quest นี้นะ ถ้าเราลองกด warp เข้าไปคุยนะครับ มันก็จะให้เราไปหากระเป๋าเดินทาง Luxury Suitcase ก็เราต้องไป craft อันเนี้ยที่กดคุยไม่ผ่านเนี่ยคือมันให้เราไปหาไอเทม แต่มันไม่บอกว่าตรงไหน ให้เราหันหลังมาครับ เดินมาปุ๊บตรงเนี้ยจะมีคล้ายๆทางเข้าปราสาทที่เราไปทำ quest บ่อยๆให้เดินตรงมา เอ็น พี ซี ครับจะอยู่ตรงนี้ครับที่นั่งเก้าอี้อยู่ คนนี้ชื่อ Craft Merchant Co คุยกับ เอ็น พี ซี เลือกข้อที่ สอง ขอให้ช่วย craft กดเข้ามาเลือกหัวข้อแรกครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า และต่ำกว่า กดตรงลูกศรลงมา มันจะมี Luxury สอง อันนะครับ อันบนจะเป็น Luxury Jewelry Box เนี่ยไม่ใช่นะครับ ต้องกดอันเนี้ยจะเป็น Luxury Suitcase มันจะให้เราหา Upgrade Core Medium สิบ อัน แล้วก็ Forge Core Medium สิบ อัน Upgrade Core ก็จะเป็นสีส้ม แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น Forge Core Medium จะมี สอง วิธีคือซื้อตรงตลาดกลางนะครับ ง่ายดีหรือว่าจะไปลง dungeon อันนี้ผมจะพาไปซื้อนะครับอ่าของผมขาดอยู่ เก้า อันอ่าให้เรา warp มาที่เมือง Bloody Ice นะครับผมย้ายมาแล้วให้เรามาตรงนี้ครับ มันจะเป็นคล้ายๆบ้านหลังใหญ่ๆ ตรงเนี้ยเป็นตลาดกลางครับ ให้คุยเข้าไป เรามาหน้าต่างซื้อของครั้งแรกเนี่ย มันจะอยู่ที่ Weirport ให้เราเลื่อนลงมา มันจะมีคำว่า upgrade item ให้เราเลือก upgrade item แล้วก็เลือกช่องแรก core จากนั้นตรงเนี้ยมันจะโชว์ทั้งหมดเลย ให้เราเลือกตรง all เนี่ยนะครับ เลือกเป็นเฉพาะ Forge Core หรือว่า Upgrade Core ที่ของเราขาดนะครับ ผมขาด Upgrade Core ผมก็จะเลือก Upgrade Core จากนั้นมาที่เกรดเกรดเลือกเป็น Unmedium นะครับผม ก็จะเป็นหินสีส้ม สองแสนสามหมื่น ก็หาอันที่ถูกที่สุด พวกเม็ด upgrade core หรือว่าพวก Forge Core พวกเนี้ยนะครับ มันจะซื้อขายไปไวมากเลย เวลาเรากดซื้อนะครับ บางทีไม่ติดนะ เพราะว่ามันอย่างเงี้ยไอเทมถูกซื้อไปแล้วแสดงว่ามีคนซื้อไปก่อนหน้าเราที่เราจะคลิกอ่านี้ได้ละ อีกวิธีหนึ่งการลง dungeon ลง dungeon ก็มีหลาย dungeon นะครับผมก็ dungeon level ห้าสิบห้า The Lake Indus dungeon level เจ็ดสิบ Ruina Station dungeon level แปดสิบห้า Frozen Tower of Undead นะครับหอคอยน้ำแข็ง พวก map Ruina map Port Lux อะไรพวกนี้ก็ drop แต่ว่ามันจะเปอร์เซ็นต์ยากกว่าลงดันนะ ลงดันจะเร็วกว่า ก็กลับมาที่ craft ของเหมือนเดิมนะครับ เลือก Luxury Suitcase อันเดิม อ่า ผมไอเทมพร้อมละ กดร้องขอครับ ก็รอ เอ็น พี ซี ครับของให้เราแป๊บหนึ่ง กดเสร็จสิ้นครับผม จากนั้นก็กดวาร์ปไปคุยได้เลย หรือว่าจะเดินกลับมาก็ได้ง่ายดี กดคุยให้คุย สอง ครั้งนะครับผม ครั้งแรกจะเป็นการส่งของเฉยๆ ครั้งที่ สอง จะเป็นส่ง quest ให้เสร็จสิ้น คุยครั้งหนึ่ง อ่า ทีนี้ quest เราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ